ครับสวัสดีครับ พบกับ ช่องบ่าวข้าวต้มมัดเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับมา ชมมาอัปเดต สวนทุเรียนในช่วงของปลายฝนต้นหนาวครับ สวนตัวเองครับไม่ได้ลงแปลงหลายวันนะครับ ผลปรากฏว่า เดินมาครับเจอแล้วครับปัญหา ศัตรูตัวร้ายครับกัดแทะ ยอดครับที่กำลังพุ่งที่กำลัง แตกยอดในช่วงนี้ครับผมไม่ได้ออกมาดูแปลง 3-4 วันเองครับเจอแล้วครับต้องเลยตัดทิ้งครับต้องทำใจต้องตัดทิ้งเพราะว่าถ้าเอาไว้ กิ่งเหล่านี้ก็จะเป็น แหล่งสะสมของเชื้อรานะครับทำให้ ต้นนั้นเป็นเชื้อราได้นะครับ เดินชมต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับต้นนี้คราวก่อน ผมได้ทำการตัดไปแล้วครับ ก็ปัญหาเดิมก็คือแมลง ที่แทะกินเปลือกกินน้ำเลี้ยง ของยอด ของกิ่งที่แตกใหม่อยู่นะครับก็ยังมีร่องรอยให้เห็นครับอย่างต้นนี้นะครับเนี่ยครับกำลัง เปลือกก็กำลังเกิดใหม่มาหุ้มกับตัวที่มัน โดนแมลงแทะนะครับกำลังแตกยอดครับ เนี่ยครับกำลังแตกยอดออก ซึ่งช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวนะครับปลายฝนต้นหนาว ก็ไม่รู้ว่า จะโดนกระทบกับระบบของต้นทุเรียนหรือเปล่าเพราะว่าสวนของผมนั้น ระบบน้ำยังไม่มีครับระบบน้ำยังไม่มีถ้า แล้ง ก็จะ ทำการรดน้ำครับนี่จะประชาติเหมือนครับใบก็เป็นเชื้อราครับก็ถือว่าไม่ 100% เท่าไหร่ครับกับการ หัดทำทุเรียนนะครับ ต้นนี้ก็ต้นเล็กๆครับปลูกพร้อมกันแต่ยังไม่โตครับแต่ตกมาครั้งนี้ครับก็เริ่มที่จะแตกยอดแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งกับยอดกับใบอ่อนๆก็คือ แมลงที่กัดกินครับกัดกินใบ อย่างเช่นพวกแมลง จีนูนครับแมงจีนูนบ้านผมเรียกว่าแมลงจีนูนครับ ตัวอาจจะเหลืองอาจจะเขียวที่ชอบกินใบอ่อนๆของต้นทุเรียนครับสุกสวนก็มันดูกันแล้วกันครับอันนี้ผมไม่ได้ลงสวน 3-4 วันเองนะครับผลกระทบก็มาแบบนี้ครับ ต้นนี้ก็กำลังแตกยอดครับต้นเล็กเหมือนกันปลูกพร้อมกันผมทำการตัดยอดไปแล้วครับนี่ครับตรงนี้ตัดยอดไปแล้วนะครับ ยอดกำลังเดินครับปลายฝนต้นหนาว คงต้องหาวิธีเอาน้ำนะครับมาลดเขาแล้วครับดูยอดเขากำลังเป็นใบดาบเชียวครับอีกไม่นานก็คงจะแตกยอดนะครับ ส่วนต้นนี้ครับต้นนี้ก็ใบเริ่มที่จะแก่แล้วนะครับไม่รู้ว่าเขาจะแตกยอดไหมต้นนี้ผมก็ทำการตัดยอดเช่นเดียวกันครับเนี่ยยอดที่ผมตัดไปก็ยังไม่มี ยอดใหม่แตกขึ้นมาครับใบก็แก่ก็มีเพียงยอดเล็กๆครับที่กำลังจะแตกยอดมาไม่รู้ว่าในช่วงของปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ต้นแบบนี้ครับจะ ออก ยอดทันหรือไม่ครับเพราะว่าบางคนเขาบอกว่าการออกดอกในช่วงของหนาวนั้นจะทำให้ ต้น แบบปรับตัวไม่ทันก็ทำให้ใบร่วงได้นะครับ ดูครับกำลังใบแก่แล้วก็ใบเขียวเข้มอยู่ครับต้นนี้ ส่วนต้นนี้ก็ พุ่งครับยอดพุ่ง เป็นพุ่งในรอบนี้ยาวเชียวครับ เนี่ยครับประมาณสัก3คืบนะครับ3คืบของผมนะครับผมลองคืบดูแล้วนะครับ3คืบจากครั้งก่อนที่ยอด นี้แตกมานะครับ ทีแรกก็ใบของต้นนี้ครับจะเป็น เชื้อรา น้ำค้างเกือบทั้งต้นนะครับแล้วก็ใบร่วงมาแล้วก็มา ผมทำการพรวนดินดายหญ้าแล้วก็ ใส่ปุ๋ยก็ทำให้ยอดแตกได้ครับต้นนี้เช่นกันครับครั้งก่อนนู้นก็ ยอดก็โผล่มานะครับ <laughs> แตกมาก็คราวนี้ยอดเขาเริ่มพุ่งเหมือนกันครับยอดนี้ก็ประมาณ2คืบกว่าๆนะครับ2คืบกว่าๆไม่แพ้กับต้นที่ผ่านมา ใบก็เริ่มที่จะ มีสนิมมี ราน้ำคงน้ำค้างให้เห็นบ้างนะครับของการทำทุเรียนก็จะประสบปัญหาแบบนี้ใบเริ่มใหญ่ครับ แตกยอดคราวนี้ ใบเขาเริ่มที่จะออกมายอดใหญ่ยอดนี้เช่นเดียวครับต้นนี้ก็เป็นต้น ที่ปลูกทีหลังเอามาซ่อมนะครับต้นนี้ก็ยังไม่ได้เจริญเติบโตไปเท่าไหร่นะครับ หลังจากปีที่ผ่านมาหนาวเยอะครับก็ปีนี้ไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงครับยังไงก็ฝากติดตาม ช่องบ่าวข้าวต้มมัดไทยน้ำหนาวก็ ด้วยกันแล้วกันนะครับฝากกดติดตามฝาก กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันวันนี้ไปแล้วครับสวัสดี